สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับศิลานี by Tarot อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เหมือนเดิมนะคะ จุ๊บก็มี pick a card มาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันเนาะจาก เอาง่ายๆดีกว่า ข้อความด่วนมากๆของคนที่เราคิดถึงเนี่ย เขาฝากมาบอกว่าอย่างไร วันนี้เราก็มีให้เลือก3กองเหมือนเดิมนะคะ กองสีขาว กองสีเขียว แล้วก็กองสีม่วงนะคะ เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เพื่อบรรเทาและบันเทิงนะ หลับตาทำใจเบาๆ ลองดูซิ คนคนนั้นที่เราคิดถึงเขาอยากบอกอะไรกับเราในเวลานี้ กองไหนที่ดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดเลือกได้เลยนะคะ โอเคนะ ถ้าเลือกได้แล้วจุ๊บจะไปเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกก่อน ขอเป็นสี ขาวก่อนเลยนะ รอบนี้นะ สีขาวนะ มาดูซิคนคนนั้นเขายังไง เขาทำอะไรอยู่ คิดถึงฉันไหม อ้าวลืมอ่านเลยโอเคค่ะ Ace of Pentacles นะ มี Justice มี Queen of Swords มี Five of Pentacles นะคะ แล้วก็มี Five of Swords นะ เขาเป็นยังไงใช่ไหม เขาก็อยากจะบอกว่าตอนนี้นะ เขาก็กำลังสับสนวุ่นวายในตัวเองเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น หลายๆเรื่องที่มีอยู่นะ แต่ว่าเขาก็พยายามใช้เหตุและผล นะคะ ในการดำเนินชีวิต แล้วก็เขาก็ยังอยากจะบอกอีกว่า เขาจะใช้ ชีวิตใช้เหตุผล มาตัดสิน ด้วยความยุติธรรม ไม่ว่าตอนนี้นะ คุณสองคนอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะว่ามันมี Five of Swords ขึ้น มี Five of Pentacles ขึ้นนะคะ มันเป็นเหมือนว่าเหมือนอยู่ในภาวะที่แบบว่า ทะเลาะเบาะแว้งกันอ่ะ เนาะ ต่างคนต่างจะคิดว่าตัวเองน่ะมีเหตุผลของตัวเอง ใช่ แต่มันก็มี ความรู้สึกที่ยังคงมั่นคงกันน่ะ มีโอกาส ดีๆในเรื่องของ เขาคนนั้นของคุณนะ อาจจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน หรือคุณหรือเขา เอ้ย หรือคุณ เอ้ย ขอโทษค่ะ เขาก็อาจจะคิดว่า <laughs> เขาอยากจะมอบอะไรที่มัน เป็น สิ่งดีๆ เป็นของมีค่า จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้คุณก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะ Ace of Pentacles เอ้ย Four of Pentacles ขอโทษค่ะ สี่เหรียญ Six of Pentacles นะ Page of Swords Six of Wands Page of Wands นะคะ โอเค เขาก็ยังคิดนะ เขาอะฝากมาบอกว่า ฉันยังคงมีคุณอยู่ในใจเสมอไม่ว่าปัญหาหรือการทะเลาะเบาะแว้งของเราในครั้งนี้ มันจะทำให้ฉันหัวเสียมากขนาดไหนก็ช่าง แต่ฉันน่ะจะให้ความยุติธรรมกับคุณ ให้ ความยุติธรรมกับคุณแน่นอน คุณไม่ต้องกังวลใจจ้ะ แล้วมันจะมีการตัดสินใจทำอะไรให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วความสัมพันธ์ของเรานะ มันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วเราอ่ะจะมีความสุขกัน ขอเพียงแค่ว่าขอให้คุณมีการปรับบ้าง ฉันปรับบ้างนะ ความสัมพันธ์ของเราจะเป็นไปด้วยดีแน่นอน นี่คือสิ่งที่เขาฝากบอกมานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณน่ะคือโซเมตของเขานะ แล้วก็เขาก็อยากจะบอก ถึงแม้ว่า เราจะมีอะไรแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตการใช้ชีวิตความคิดแนวทาง หรือขนบธรรมเนียมประเพณีที่มันแตกต่างกันนะ แต่ว่าฉันเชื่อว่าคุณนะคือ soulmate ของฉัน แล้วก็เราอะสามารถที่จะ keep an open mind คือเรียนรู้แล้วก็เปิดใจ เพื่อที่จะทำความเข้าใจในมุมมองที่มันแตกต่างกันออกไป ให้มันดีขึ้นได้ นี่คือข้อความที่เขาฝากบอกนะคะ ว่าเขาเองนะ เขายังคงมั่นคงชัดเจน ฉันยังถือคุณอยู่เสมอนะ ถึงแม้ว่าเราอ่ะจะมีปัญหากัน แล้วเขาเองเขาก็มั่นใจว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นไปได้ด้วยดี และจบลงด้วยดี ด้วยความ Happy Ending อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เขาจะกลับมาให้ความสัมพันธ์กับ เอ้ย ให้ความยุติธรรมกับคุณนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ จุ๊บก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ ไม่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งที่มันมี มันจะด้วยเรื่องอะไร ขอให้ใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันนะคะ ต่อไปนะ ปากกากอง ปากกาสีเขียว กองที่2 เป็นอะไรวันเนี้ย อาจจะ Seven of Cups Three of Cups นะคะ Eight of Swords นะ Nine of Pentacles นะคะ เปิดให้หมดก่อนนะ แล้วก็ The Hangman สำหรับเพื่อนๆกองนี้นะ มันเหมือนกับ ว่า มันมีอะไรเข้ามาในชีวิตน่ะ จนทำให้คนใดคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวก็ได้ มันอาจจะเจอปัญหา เจอ ความไม่เข้าใจกัน หรือ ได้มีการแบบ เลือก คนใดคนหนึ่งน่ะมีตัวเลือกมีช้อยมีอะไรเข้ามาในชีวิตค่อนข้าง มากมากอ่ะทำให้เกิดความอึดอัดทำให้เกิดความเครียดทำให้เกิด การ หยุด ความสัมพันธ์ไปเลยนะแล้วก็ คิดด้วยว่าฉันอยู่คนเดียวก็ได้ นี่คือเรื่องราวที่ผ่านมานะคะแล้วยังไงต่อจ๊ะ มันอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะมันมี Three of Cups Seven of Swords มันมีการทำอะไรลับหลังกันนะมี Five of Swords นะมีความเครียดมีความแบบ มันไม่ได้ดั่งใจ มีEight of Pentacles นะคะแล้วก็มี The Magician นะความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะคะคนคนนั้นของคุณเป็นคนเก่งเป็นคน มีความสามารถรอบด้านเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่เขาจะมีใครเข้ามา เนาะแล้วมันเหมือนมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีการทำอะไรลับหลังกันไม่เปิดเผย ใช่มันทำให้เกิดเหมือนเป็นแบบความสัมพันธ์แบบรักเราแบบ 2-3 คนอะไรแบบนี้ค่ะ มันยังมี คนใดคนหนึ่งอ่ะยังคงมองแล้วก็คงยังอยากที่จะ สร้างความสัมพันธ์นี้ต่อไปอีกอ่ะ แต่คนหนึ่ง มีคนหนึ่งอ่ะที่คิดว่าแบบ ไม่เป็นไรฉันก็อยู่คนเดียวของฉันได้อะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูซิแล้วยังไงต่อ Romance Angel บอกว่านะคะ Engagement free yourself flirt มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งแหละเดาว่าน่าจะเป็นเขากลับมา flirt คุณกลับมาอ้อยคุณนะแต่ว่าการแก้ปัญหาในครั้งนี้นะคะสุดท้ายแล้วนะอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ free yourself ปลดปล่อยตัวเองนะคะปลดปล่อย การกดดันทั้งหมดทั้งมวลนะคะใช้ตัวเองให้เป็นอิสระ บางทีนะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการ ขยับ เลเวลขึ้น นะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยมาพูดมาอะไรกันอีกแต่ <laughs> มีใครบางคนน่ะ ที่มีการตั้งกำแพงตั้งการ์ดไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเจ็บมาเยอะอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยนะคะกองที่2นะขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ ผ่าน ปัญหาความอึดอัดใจ แล้วก็มีสติในการแก้ไขปัญหา นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะ อยู่ที่เราค่ะ เลือกได้ว่าเรา อยากได้คนรักแบบไหน ความรักแบบไหน อยู่แบบไหนแล้วมีความสุขอะไรแบบเนี้ย เราเลือกได้นะคะ โอเคนะ ต่อไปปากกาสีม่วงนะคะ มาดูกัน Nine of Pentacles Two of Cups The Emperor The Magician แล้วก็ The Hangman ออกทุกกอง ความสัมพันธ์เป็นยังไงมาใช่ไหม ดูเหมือนว่าคุณสองคนน่ะ เหมือนรู้ใจกันอยู่แล้วแหละ นะ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้แสดงออก หรือว่าการแสดงออกไม่ได้ชัดเจน เพราะว่าคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนที่ ดูเหมือนแบบเย็นชาได้ แต่จริงๆแล้วมีความรู้สึกนะ เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมาก ความรับผิดชอบสูง แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีธุรกิจส่วนตัว มีลูกน้องที่ต้องดูแลอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนเก่งรอบด้าน เป็นคนสามารถที่จะแก้ไขปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มัน เกิดขึ้นได้ แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็จะประสบความสำเร็จในการ ทำสิ่งนั้นด้วย แล้วตอนนี้นะมันเหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณเหมือนถูกนิ่งๆไป เนาะ เหมือนมันมีการหยุดนิ่งๆกัน แต่จริงๆแล้วถามว่ามันเป็นยังไง มันยังคงมั่นคงกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไปยุ่งกับงานหรือว่ามีปัญหาในเรื่องงานเข้ามานะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้นะ รู้กัน ฉันรักเธอ แล้วไงต่อจ้า The Judgment นะ มันมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกจ้ามี Two of Pentacles นะ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้เขาอาจจะมีการ balance กันระหว่างการเงินการงานหรืออะไรแบบนี้ได้จ้า แล้วก็ The Emperor ออกมาเน้นแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่นิ่งต่างชาติได้ มีไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกอ่ะ คือดูเหมือนเย็นชาเหมือนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมีความรู้สึกไหมมีหัวใจ แต่ด้วยความที่เป็น The Emperor อ่ะ ฉันก็จะ ไม่อะไร ฉันก็จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างบนภายใต้ความนิ่งและเงียบ จ้า แล้วก็ต่อไป Justice นะคะ แล้วก็มี Ace of Wands นะ โอเคแหละ ความสัมพันธ์มันก็จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะ หลังจากที่มันมีการนิ่งเงียบกันไปนะคะ ไม่ว่าการปัญหาของการนิ่งเงียบกันไปเนี่ย มันจะเกิดจากอะไร เกิดจาก ความคิด ว่า ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดขาดไปให้มากไปหรืออะไรยังไงก็ช่างนะคะ แต่ว่าการกลับมาที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนี่ย มันจะมีความยุติธรรม มันจะมีอะไรที่ชัดเจน ใช่ แล้วก็ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันจะมี โอกาสพัฒนาขึ้น ถ้าเขาจะบอกเขาก็จะบอกว่า ฉันเป็น The Emperor นะ แต่ฉันก็รักคุณนะ ฉันยังคงยึดมั่นถือมั่นในความสัมพันธ์ของเราอยู่นะ ในความรู้สึกของเราอยู่นะ ถึงแม้ฉันจะนิ่งหรือเงียบไป แต่โอกาสที่จะกลับมาพัฒนา แล้วฉันก็จะให้ความยุติธรรมกับคุณ แล้วฉันก็จะ ทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก อุ๊ย มันดีนะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า Past Life Relationship นะคะ Let go of control issue นะคะ แล้วก็ True Love นะ เป็นไปได้ว่าจริงๆอาจจะเป็นคนเก่า หรือคำว่าคนเก่าในที่นี้คือคนที่เคยคุยกันไปแล้วมันจบความสัมพันธ์อันเกิดจากความไม่เข้าใจกันทะเลาะกันหรืออะไรแบบนี้ได้ หรืออาจจะเป็นคนในอดีตชาติกลับคืนกลับมาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ เขาบอก let go of control issue นะ เราสองคนอะออกมาจากเงื่อนไข การ เขาเรียกอะไรนะ เงื่อนไข ข้อจำกัดหรืออะไรแบบนี้ให้เราออกมาจากตรงนั้นนะ แล้วเราจะได้พบกับความรักที่แท้จริง ของกันและกัน ถ้าพูดจริงๆแล้วอาจจะหมายถึงว่าให้ต่างคนต่างเปิดใจ ต่างคนต่าง ลดความเป็นตัวของตัวเองลง เพื่อที่จะได้พบกับความรัก ที่มันแบบ บริสุทธิ์ โรแมนติก อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้เขาอยากฝากบอกแบบนี้ นะคะ ว่าเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะ เป็นคนที่ไม่ได้แสดงความรู้สึก ออกมาให้เห็น แต่ความรู้สึกของเขาคือ ฉันรักคุณ นี่สำหรับเพื่อนๆกองที่3นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้พบกับความรักที่มีความสุขสมบูรณ์ นะคะ กันทุกๆคนเลย ส่วนใครที่ยังคงต้องเจอกับปัญหาหรือยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ รักตัวเอง กอดตัวเอง ให้มากๆ คุยกับตัวเองทุกๆวันนะคะ สร้างความอบอุ่นใจให้กับตัวเอง ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองนะคะ วันหนึ่งเราจะพบกับความรักที่ดีแน่นอนค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องรักตัวเราเองก่อนนะคะสำหรับวันนี้ศิลานีบายทารอตขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย